สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายลึกสายหาอีกเช่นเคยครับโอ้นานๆจะได้มาทำคลิปช่องทีพี่น้อง เกือบจะร้างแล้วครับเนื่องจากยังไม่ค่อยว่างครับ เอาวันนี้เรามาดูเจ้าแมคโครซุปเปอร์ XM ครับหนึ่งร้อยสี่สิบของเสี่ยเกียรติครับผม ธนพลครับ โอ้ด้วยอาจารย์ลักษณ์ครับ เซอร์บิ๊กขับโดยอาจารย์เทิงครับนี่ เปิดน้ำครับเปิดน้ำสะเตาครับอำเภอลำดวนครับพี่น้อง ก็อยู่กับนิกกี้เช่นเคยครับสวัสดีครับผมนะฮะนี่นิกกี้สายฮาครับ ห่างหายกันไปนาน เออ <laughs> อาจารย์เทิง อาจารย์เทิงไม่มีปลาบ่ ไหนอ่ะ <laughs> เปิดแล้ว ฮะ <laughs> เออไอ้ซีมเปิด สายหลอนก็มาครับพี่น้องเราผมพาไปชมสายหลอน เสียออดก็มาครับเสียออดลำดวน <laughs> สายหลอนเมาแล้วครับเจอเหล้าขาวเนี่ยจะลักเนื้อหมาก็ไม่เอามาให้
โอ้ เมา มาจากทิ้ง นี่สงสารฮะ เล่นใส่สงสาร
ฮะ หลอนอีกเช่นเคยครับ เออ
ร้อยคน
เออ
มาเทไหนก่อน เพราะว่าที่คันนี้ก่อนไหมล่ะถ้าว่าอันนั้นยังไม่หมด ทำทางก่อน หรือว่าอะไร
คนวันนี้เลยโยฮะ
ทำทางเรารถแรงแน่เลยนี่
ทำทาง
อื่น
คือเพราะว่าล้อกัน
ถ้าว่าที่อื่นยังไม่อนุญาตเราก็เทตรงนี้ก่อน
ทำทำทางวิ่งให้มันสะดวกก่อนนะ
ครับ
เธอระบบตลอดตลอดอะไรตีเลนเนี่ยนะ ทำนู่นนู่นทางวิ่ง
อันนี้เทบ่อขยะบ่ไปเทบ่อขยะบ่หมดเทไหน บ่อขยะ
รถเดินไป ขนาด ได้ไหม
ก็น่าจะอยู่อันนึงบอก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้นิกกี้สายฮาด้วยนะครับ ขอบคุณไปทางโฆษณาที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคนแล้วช่องมึงจะไปรอดไหมเนี่ยนิกกี้ โอ้ นานแล้วไม่ได้ถ่ายช่องเกือบร้างครับพี่น้อง เนื่องจากยังไม่ค่อยว่างครับ โอ้ จานหลักยกโทลุยเองเลย อยู่ที่สะเตาครับผม <laughs> ขุดสะเตาครับนี่ขุดให้ลึก ทีมงาน แมคโครน้อยคอยรักก็อยู่อำเภอศรีโขครับ นี่ครับทีมงานเสี่ยเกียรติครับผม ทีมงานธนพลเจริญทรัพย์ กับเจ้าซุปเปอร์ XM ครับกูเบ จานเทิงแกล้งเพื่อนแล้ว เปิดน้ำครับใส่ท่อ อันนี้ใส่ท่อ ไปถึงไหนนี่ จะใส่ไปถึงไหนนี่ท่ออ่ะ ใส่แค่ตรงทางขึ้น
ไม่ไม่ควรน้อยคอยรัก
ไม่คนน้อยคอยรักคุณยูซิขอเราปะตองครับ เมื่อพาพ่อไปวัดเมื่อกี้ ไหนสาวมุกอยู่ เดี๋ยวมาด้วยบ่
รู้แล้ว
สาวมุกได้มาได้ไหม บอสยัง เออร้ายนะกี้นี่โบะเนี่ยให้เด้ง ฮะ ไหน เดี๋ยว โอ้ปุ้งกี้ใหญ่ดีเนาะร้อยสี่สิบอ่ะ ฮะ
แล้วไม่โควิ่งร้อยเอง
ใหญ่กว่าไม่ค่อยน้อยคอยรักอีก โอ้ทำไมตัวเดิน ตัวเดินแรงนะโย ไหนที่ที่โซ่มันตกเราเป็นไรอยู่ตอนนั้นอ่ะ
บ้าบ้าโบ
ฮะ
บ้าโบ
โย อันนี้อัดบูทแล้วอัดโซ่ใหม่แล้ว ฮะ
ตัดต่อแล้ว
โย
ตัดเอา
พอตัดเอาเลยโย
แต่ตอนนั้นมันมันตรงนิดเดียวแหละเอาโคนเอาหมดเลย
โย
บ้าบอ
เร็วดีเลยวะ เนาะ เสียออสจะไปเอารุ่นนี้เหรอ เขาขายเขาขายรุ่นเขาแล้วบ่ กำลังทำทางขึ้นนะตรงนี้ทางขึ้นนะ
นี่แหละทางขึ้น ยูทูบเต็มบึ้บ แต่มาเตะเรานะ
ถ้าช่อง ยูทูบ ไหน
จากพ่อ
ช่องนิกกี้สายฮามาถ่าย YouTube ก่อนใครป้าเดียว
ป้ามาได้ดมแน่ถ้าติรถ
เนี่ย
สเตซีรีส์เก้า
นิกกี้สายฮามาถ่ายก่อนใครเลยก่อนช่องดินด่วนอีก เออ ใช่ไหมสายหลอน
ครับ
เดี๋ยวช่องดินด่วนมาตามหลังแล้วเนาะ
แล้ว พี่ก็เอานั่นน่ะเอาแมคโครพี่อ่ะมาเปิดน้ำให้ผมหน่อย
เออ
เพื่อสังคมเพื่อสังคม
เออสายหลอน
บัตรกิริ
บัตตะปูก็ขึ้นตะดองงู
บัตรเลยเนาะ
ขึ้นตะดองงู
ก็อยู่อย่างไง
ไม่โค้งกี่เรงกันไม่
มาอยู่อันนี้ให้ตัวหิ้วหมดเลย
เร่
คำคมหน่อย คำคมหน่อย โอ้สายหลอน แต่เช้าเลยครับนี่ กี่ขวดแล้วนี่ เอาไหนเห็นพายตรงร่องน้ำตรงไหนตรงนู้นบ่
ครับ
ไม่ไปพายอีก
ไปแล้วเมื่อกี้
โอ้
มาตามท่อน้ำเสียแล้ว เฮลมาปีน้อง
สาว สมุกไปไหนอ่ะนี่ลุงสมบัติ จันเลอะเหรอ
ไปหาแต่เช้ามาหาตรงนี้
ได้เลย
รถเสี่ยแม็กขึ้นไหวไหมนี่เห็นแต่ควันเยอะตะปูอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฮะ เอาเลย เอ้ยคืนช่อง YouTube อะไรนะของเสี่ยนนท์อ่ะ เสี่ยนนท์อะไรน้องอะไรนะ น้องอันดาซาซา โอ้ไม่ใช่เจอตะปูเลย
กลางไว้เลย
ไม่ทำไมควันมันเยอะเท่าไหร่
เละเลย
มันขายไก่ปิ้งบ่ ฝากถึงเสี่ยแม็กได้ครับรถขายไก่ย่างเหรอครับควัน โอ้ถ้าเจอนิกกี้ด้วย
ตามมันได้ดบโอ้ตามได้เพาะเตะแจ้
ถ้าเจอนิกกี้ด้วยนิกกี้เตะเฮาอ่ะถ้าเจอช่องนิกกี้สายฮา นี่ครับพี่น้องเจ้าซูเปอร์ XM หนึ่งร้อยสี่สิบของเสี่ยเกียรตินะก็ขุดสระเต่าครับนี่ อยู่ที่อำเภอลำดวนครับตอนนี้ก็กำลัง เคลียร์ทำทางครับนี่ตรงนี้ก็เป็นประปานะครับ รถเสี่ยออดก็มาครับ รถดำฝั่งนั้นครับ ได้ข่าวว่าเสี่ยออดจะไปเอาซูเปอร์ XM หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ
ได้เลย
เออ
นะ
เออ
ที่จะไปเอาร้อยสี่สิบแล้ว
เด้
ที่บอกว่า
ต้องให้สทหนู
โอ้กินไม่เป็นหรอกแบบเนี้ย
เฮ้ยหลังกล้องอีกกินฮะ
เออ เหม็นนะ
เปอร์
นอกจากอกหักจริงๆเลยถึงจะกิน
มีช่อง
เขาจะไปเอาซูเปอร์เอ็มเอ็ม
<laughs> ซูเปอร์เอ็มเอ็มนู่อยู่ เท่าไหร่ว่าพันสามโมทุกวัน ใช่ไหม ตู้กระจกครับนี่เขาจะไปเอาซูเปอร์เอ็มเอ็มตู้กระจกในเมือง
อังยกเองเลย
เมื่อคืนหายทั้งคืนนี่เราก็จะมาเนี่ย
<laughs>
ทางรัฐนี่
ให้อาจารย์เทิงขับลงตรงนี้ให้มันให้จมให้ดูหน่อย
จมเลย
อืม
บอกเขาอะแสดงให้ดูหน่อย
อาจารย์เทิง อาจารย์เทิงเออ เออ เล่นโคลนใสแล้วครับอาจารย์ทึง ขับลงตรงนี้อ่ะให้ให้ให้จมให้ดูหน่อย
จ้างจ้างว่ะห้าหมื่นจ้างห้าหมื่น
ฮะ
จ้างก่อนห้าหมื่น
ว่าอะไรกล้องเป็นไรวะ กล้องไม่ไปแล้ว
ร้อนร้อน
โน่กล้องไม่ไป กล้องไม่ไปแล้วว่ะ มันร้อนเหรอ โอ้ยับเลย นกใครเอามอเตอร์ไซค์พี่ไปไหน
อยู่ตรงไหนนอก
โรเนียง
โอ้ยับจะนับกลองอย่างนี้เลย
อยากกินเนื้อหมาไหม
อยากลองเอามา
ตอนเย็น จริง
เดี๋ยวพูดจริงนะได้มาจากไหนอ่ะ
เอาชกได้นะ
นกกล้องไปไหนวะยับ
มันร้อน
อู้ซื้อไม้ไหม ตัง